ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้รุ่นนี้ขายดีเป็นพิเศษเลยลูกค้าคะใครไวใครได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งคันสวยน่าใช้ตัวท็อปสีบรอนซ์เงินว้าวๆแจ่มๆของเรานะคะลูกค้ากับคันนี้ Isuzu mu-x 7 ที่นั่งค่ะลูกค้าเป็นตัว 3.0 Navigator คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นมาเต็มแล้วค่ะเครื่อง2ล้อรถปี 2020รถปี 2018 นะคะสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยลูกค้าคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ 659,000 บาทเท่านั้นสภาพภายในบอกเลยว่าสีทูโทนเนียนกริบมากๆสะอาดสะอ้านตัวเบาะตัวหนังไม่ช้ำแน่นอนชอบคันนี้อยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่อยู่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ 0987067324 คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะชอบคันนี้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วติดต่อเข้ามาหรือใครสะดวกค่ะมาหาอยู่ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่3ค่ะถนนสุวินทวงศ์46หนองจอกกรุงเทพมหานครอยากได้รถสวยๆอยากได้รถน่าใช้แล้วที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์ยอดจัดได้เต็มเลยลูกค้าขาออกได้ทุกอาชีพชอบคันนี้อย่าลืมดูคลิปเต็มให้จบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วติดต่อเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถมือสองเพชรยนต์ค่ะลูกค้าวันนี้มาอัปเดตรถ7ที่นั่งช่วงนี้ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาค่อนข้างที่จะเยอะค่ะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะมีเข้ามา20กว่าคันแต่บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนมาไวไปไวนะคะได้รถปี 2018 ด้วยกับ Isuzu mu-x 3.0 Navigator คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจโคตรสวยบอกเลยว่าภายในสุดยอดเลยที่สำคัญนะถ้าชอบคันนี้อยู่แถมประกันเครื่องเกียร์ให้2ปีฟรีๆมูลค่าเกือบ 30,000 เลยนะคะคันอื่นไม่มีนะบอกเลยนะคันนี้พิเศษให้ถ้าอยากได้นะคะดูคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญกดแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าอิ๋วอัปเดตรถสวยทุกวัน เพื่อที่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะเวลาแบบบางทีแบบลูกค้าแบบอยากได้รถที่แบบ ตรงความต้องการช่วงนี้อยากใช้รถแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะลูกค้าสามารถติดต่ออิ๋วมาได้เลยนะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปละค่ะ0987067324 เบอร์นี้นะคะสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้นะคะลูกค้านะคะบางทีเราอยากเห็นรูปรถชัดๆนะคะอยากเห็นที่มาที่ไปนะคะอยากดูทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างของรถแต่ละคันนะคะอิ๋วมีให้ลูกค้าได้ดูอย่างกระจ่างใจเลยแล้วรถที่นี่สำคัญค่ะไม่มีพลิกคว่ำนะคะชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนลูกค้ากับสีกอไม้เราไม่ทำนะคะรถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนเอกสารครบพร้อมโอนแถมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเรามีนะคะการตรวจรถนะคะมีใบรับประกันคุณภาพรถทุกคันนะคะลูกค้าขาชอบคันนี้อย่าลืมนะไวๆเลยนะคะซื้อได้ทุกอาชีพค่ะฟรีดาวก็ได้นะคะถ้าชอบ mu-x ช่วงนี้7ที่นั่งขายดีมากๆลูกค้าขามีจับมีจองกันทุกวันออนไลน์นี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะโอนกันแบบโอ้โหรัวๆเลยลูกค้านะคะเพราะอะไรเพราะเพชรยนต์นะคะอยู่มามากกว่า26ปีลูกค้านะคะเห็นคุณภาพนะคะให้ความไว้ใจ มั่นใจเชื่อใจแล้วนะคะอย่างคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัวรถว่าเป็นยังไงบ้างนะดูเลยนะด้านหน้า สำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ออกห้างป้ายแดงบอกเลยว่าคันนี้อยู่ที่ประมาณแบบล้านกลางๆเลยนะอยู่ล้านกลางๆเลยแถมเป็นตัวท็อปอีกต่างหากเครื่องยนต์ 3,000 นะ 3.0 เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ ดูด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมนะอันนี้ไม่มีเปลี่ยนมาเจ้าของเดิมค่อนข้างจะดูแลดี เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะปลดมานะคะถึงเวลานะคะรถหน่วยงานเขาปลดออกมาลูกค้าขาเป็นข้อดีค่ะ เราได้รถที่นะคะ ดูแลนะคะ maintenance เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมาใช้ต่อเนื่องเราจะใช้รถยาวๆอีกอย่างน้อยก็5 ปีอะคันนี้ อย่างน้อยมี5 ปี 6 ปีลูกค้าขาสบายใจแน่นอนนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะคันนี้เน้นย้ำเลยอยู่แถมประกันเครื่องเกียร์ให้2 ปีไม่มีที่ไหนคุ้มแล้วดูไฟนะคะ ตัวไฟนะคะ ใสเนียนกริบเลยลูกค้าอันนี้ไม่มีเปลี่ยนมานะคะ บอกเลยว่าเดิมทั้งคัน daytime มีให้แล้ว ตัวหลอดตัวโคมค่ะนะคะ เป็นหลอด ลูกแก้วนะคะ ตัวกลมๆอันนี้นะคะ ไฟส่องสว่างเป็นหลอดลูกแก้วนะคะ ระบบแบบ bi-beam นะ ก็คือปรับระดับนะคะ ปรับอัตโนมัติ2ระดับนะคะ ในที่มืดที่แจ้งแสงสว่างไม่เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วนี่อีกอย่างหนึ่งมีครบก็คือไฟตัดหมอกก็คือครบจบแล้วในรุ่นนี้ เหลี่ยมสีตัวรถนะคะ บอกเลยว่าชัดมากๆนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลง่ายนะคะ ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องคอยกังวลบางทีแบบไม่ค่อยได้ล้างฝุ่นเกาะก็ยังไม่เห็นดูค่ะนะคะ เหลี่ยมตัวฝากระโปรงเหลี่ยมสีตัวรถบอกเลยว่าชัดมากเล่นสีเล่นแสงเล่นไฟสุดยอดเลยคันนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนอิวติดฟิล์มดูแลให้นะคะ รอบคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้านบนหลังคานะคะ รุ่นนี้ ไม่มีบุบแน่นอนนะคะรถปลอดภัยไร้กังวลสามารถเช็คได้นะคะ ดูในส่วนของตัวซุ้มล้อรอยต่อระหว่างกันชนนะคะ ชิดเลยคันนี้สนิทนะคะ ตัวซุ้มตัวล้อไม่บุบไม่เบี้ยวนะลูกค้านะก้มลงมาในดูในส่วนของตัวโช้คค่ะ ตัวเบ้าตัวโช้คค่ะลูกค้านะคะ อันนี้เดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ตัวแม็กค่ะ ตัวแม็ก คันนี้ไม่มีรอยเบียดของฟุตบาทโอ้ ตัวยางเห็นไหมคะ ได้ยางกูดเยียร์ด้วยลูกค้า อันนี้ได้ยางดีๆมาเลยนะคะ ลูกค้า ตัวยางนะคะ เป็นยางขอบ18นะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ สวยเลยนะคะ ยังยางแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ยังนิ่มๆอยู่เลยลูกค้า ถ้าใช้ไปเนี่ยบอกเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเช็คให้อีกทีนะ ว่าตัวยางเสื่อมสภาพไหมนะคะ เสื่อมสภาพไหมต้องเปลี่ยนต้องอะไรไหมคือดูแลให้หมดลูกค้าซื้อไปนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้าดูนี่โคตรสวย แล้วเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของด้านใน คันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า แล้วก็ตัว กระจกนะคะ ตัวกระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างกลับข้างบอกเลยไม่บุบไม่เบี้ยว คันนี้ไม่มีเข้าข้างๆไม่มีช่วงล่างยับมาแน่นอน กุญแจค่ะนะคะ อันนี้เปิดแบบอัจฉริยะนะคะ เป็น smart keyless นะคะ ตัวเบ้าตัวโคมของมือจับนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำด้านนอก อันนี้คือสวยเลยนะคะกริบมาก ใครสะดวกนะคะ สามารถเข้ามาชมในส่วนของตัวรถหรือมาทดลองขับได้นะคะ มาที่ถนนสุวินทวงศ์ 46 ค่ะหนองจอกกรุงเทพมหานครติดต่ออีเบอร์ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้านัดวันมาได้เลยลูกค้า หรือใครสะดวกอยู่ใกล้ๆเข้ามาได้ เปิดทุกวันทำการนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นหรือใครสะดวกมาหลังจาก6โมงเย็นนะคะ โทรมานัดได้เลยลูกค้าดูสิ ขนาดอยู่กับตัวรถคือ มันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็สวยน่าใช้อะค่ะลูกค้าเนี่ยคันนี้ถือว่าคุ้มนะคะ ราคาหล่นหายจากป้ายแดงอะเกินครึ่งนะคะอิวเคยอยู่ป้ายแดงมาก่อนลูกค้าแล้วอีซูซุนะช่วงก่อนออกป้ายแดงก็ขายดีต่อแต่ก่อนนะ ถ้าอยากได้ดอกเบี้ย ถูกๆต้องดาวเยอะๆอันเนี้ย ไม่มีสิทธิ์คำว่าฟรีดาวน์แต่ของเราณตอนนี้เป็นโอกาสดีของลูกค้าค่ะฟรีดาวน์ได้ ลูกค้าขาไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อได้ดูหน้าจอนะคะ หน้าจอใหญ่อย่างนี้ touch screen มีกล้องถอยหลังแอร์ออโต้นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังจากโรงงานมาให้เรียบร้อย 3 ก้าน multifunction ด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านเลยลูกค้า คันนี้มีจอนะคะ ตรงกลางด้วยเดี๋ยวไปด้านหลังของห้องผู้โดยสารเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ดูตัวเบาะตัวหนังกลิ่นใหม่ยังอยู่คอนโซลสะอาดแล้วก็ตัวหนังเนี่ยนะสีเบจนะคะ แล้วก็ตึงๆเลยลูกค้าสวยคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้ แถมปรับไฟฟ้าได้ด้วยเบาะเนี่ย ดูในส่วนของเสาตรงกลางค่ะลูกค้าหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เสา A เสา B ทุกอย่างครบเลยลูกค้า อันนี้บอกเลยว่าเดิมมากๆนะ เดิมมากๆ แล้วมาดูในส่วนของด้านห้องผู้โดยสารนะคะ อันเนี้ย คันเนี้ยตอบโจทย์คือสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวมีลูกสัก2สัก3อะไรเงี้ยค่ะ ชอบเดินทางนะคะ พับเบาะก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเด็กเงี้ย อันเนี้ยข้อจุดขายของ mu-x เลยนะอยู่ว่านะ มีจอกลางนะคะ นี่ ลูกค้า อันนี้ ใช้งานได้นะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอด้านหน้าค่ะลูกค้านะคะเหมาะกับการเดินทางมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้านะคะ เดินทางไม่เบื่อบางทีแบบเรานั่งเฉยๆมันก็เบื่อเนาะแล้วก็ด้านหลังสามารถชาร์จแบตได้นะคะ ไม่ต้องแย่งกันกับข้างหน้าเนาะตัวเบาะปรับนะคะ พับแบบราบได้เลยลูกค้า อันนี้คือปรับพับราบได้เลย แล้วมาดูด้านหลัง ตัวไฟนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวสีเทาสวยเลยคันนี้นะคะ โลโก้ตัวอักษรอยู่ครบนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยกล้องมองหลังมีให้นะคะ ตัวไล่ฝ้าทุกอย่างอยู่ครบคือกระจกอะแท้ไม่มีเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นปัดน้ำฝนอิวดูแลให้นะลูกค้าเช็คความเรียบร้อยให้ทั้งหมดดูนะคะ เปิดขึ้นมาลูกค้าค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ แผงประตูนะคะ แผงหลังนะคะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ หัวน็อตไม่ขยับทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกค้าสวยมากนะคะคันนี้อยากให้เห็นก็คือเรามีเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองค่ะ แต่ไม่มีชนหนักเข้าคานมาแน่นอนลูกค้านะสวยสวยน่าใช้แน่นอนคันนี้นะคะใครอยากได้อย่าลืมนะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่าง 0987067324 เบอร์นี้เน้นย้ำค่ะเป็นเบอร์นี้เบอร์เดียวติดต่ออยู่ได้เลยลูกค้าติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวมาชมในส่วนของนะคะสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่านะคะไม่มียกไม่มีเปลี่ยนแน่นอนไม่มียกไม่มีเปลี่ยนแน่นอน 100% นะคะเครื่องเดิมเครื่องดีตรงกับเล่มนะเดี๋ยวมาชมต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมต่อในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะลูกค้าว่าเป็นยังไงคันนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีเดิมแล้วก็นะคะไม่มีการเข้าโครงเข้าข้างมาแน่นอนแผ่นทุนแผ่นเพจลูกค้าทุกอย่างอยู่ครบอะนะเห็นไหมคะ อันนี้คือแผ่นแท้นะคะไม่ได้ตอกใส่ตอกเพิ่มนะคะแต้มสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบแบตเตอรี่ดูแล้วนะคะเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะของเหลวเช็คหมดทุกอย่างเครื่องไม่มีสั่นแน่นอนคันนี้นะคะดีเดิมนะคะหนูแทะหนูกัดสายไฟไม่มีนะคะลูกค้ารอยเยิ้มรอยคราบน้ำมันทุกอย่างไม่มีเลยลูกค้าอันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆอยากได้คันนี้ติดต่ออีกเข้ามานะคะเพิ่มเติมเสริมแต่งหรืออยากได้อะไรอยากปรึกษานะว่าอาชีพนี้จะออกได้ไหมพี่มีปัญหาด้านนี้เคยล่าช้ามาแต่พี่ผ่อนเป็นปกติแล้วนะหรือพี่ปิดไปแล้วอะไรเงี้ยลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้รถสไลด์ก็มีบริการให้เจ้าหน้าที่เรื่องไฟแนนซ์ไปหาได้ถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้าเพียงเตรียมเอกสารไว้ที่ตัวลูกค้าเลยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่ลูกค้าจองล็อกรถเข้ามานะคะอยู่ดำเนินการให้นะคะไม่ซื้อไม่ว่านะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอยากได้ขึ้นมานะคะนึกถึงแล้วรถคันนี้มันขายไปแล้วลูกค้าจะเสียใจนะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามขอบพระคุณที่ชมนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากได้รถเก๋งเล็กหรืออยากได้รุ่นอื่นก็สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ